สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในเกม ดัมมี่แลนด์ เหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็ทุกคนคลิปนี้เสียงรอบข้างมันอาจจะเยอะนะคะทุกคนว่าเราแบบว่าอยู่ติดถนนเลย ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อ free spin กันนะคะทุกคน กิจกรรมซื้อ free spin เดี๋ยวเราเล่นกิเลนดีกว่าทุกคน กิเลนอ๋อทุกคนบอกก่อนว่าเกมดัมมี่แลนด์เป็นเกมเล่นฟรีนะคะ ไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะคะทุกคน โอ้20 ล้านเลยเหรอ เดี๋ยวเราซื้อไปก่อนสัก2 ล้านนะคะทุกคน โอ้ยเสียงดังไปปะ9ฟรีเกมเหรอ ได้9หมุน เสียงมันก้องป่ะทุกคน เราอยู่ในห้องที่มันไม่มีของอ่ะ มันก็เลยจะก้องๆนิดนึงนะคะ อุ๊ยได้ free spin เพิ่ม อะไรอะทุกคนได้ 30,000 อยู่เลย จะหมดละ เอ้า ได้แค่นี้จริงปะเนี่ย 70,000 เนี่ยนะ เอา 200,000 เอาดีๆ โอ้ทุกคน ซื้อ2 ล้านได้ 200,000 ซื้อ2 ล้านนะ เอาลองซื้อ1 ล้านดิ โอ้โห ได้แถวเดียวกันเลย ทุกคนแล้วก็ จะมีโค้ดอยู่ท้ายคลิปนะคะทุกคน โอ้ยเสียงรถ ทำไงดีทุกคน โอ้ 300,000 ทุกคน โอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เรามีเท่าไหร่นะ 23 ล้านปะ ใช่แหละ อันนี้เหลือ 20 ล้าน เฮ้ยเสียงเป็นอะไรอีกเนี่ย เสียงชอบแหบแล้วทุกคน ทุกคนคือตรงที่เราอยู่ฝุ่นเยอะมากทุกคน บ้านทุกคนฝุ่นเยอะกันไหมคะ อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะทุกคน ฝุ่นเยอะมากอ่ะ 500,000 แล้วทุกคน ไปได้อีกไหม เหลืออีก8หมุนนะทุกคน โอ้ได้เจ เคเอาไม่มี10มา นี่ เริ่มดูเป็นแล้วเห็นไหมทุกคน อุ้ยได้1 ล้านแล้วทุกคนได้ทุนละ ได้ทุนคืนละ เค โอ้ย เอา โอ้2 ล้านแล้วทุกคน หมด เอายังได้อยู่ ว้าว ได้2,400,000ทุกคน ทุกคนเราอยากกดเยอะๆบ้าง4 ล้านไปเลยไหม หรือเอา2 ล้านดีกว่า แต่เราจะเพิ่มเป็น4 ล้าน13 หมุนแล้ว10โอ้ย โอ้คูณ4ได้10อีกแล้ว โอเค ทุกคนได้300,000อยู่แล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้ยทุกคนได้แค่400,000เองทุกคนเราซื้อ2 ล้านนะต่อไปโอ้ย ซื้อ4 ล้านมั่งนะ2 หมุน ทุกคนนี่เสียงหรอปะ เขาคุยกับใครเนี่ยอัดคลิปอยู่เขาคงจะตอบได้หรอกมั้ง วิ่ง แล้ว6หมุนเอง อ่ะได้แล้ว7หมุนนะ ไม่ได้อะไรเลยนี่ก็ไม่ได้อะไรเลย เอาได้อยู่นี่วะ โอเค ขอเยอะๆเราซื้อตั้ง4 ล้านนะ เกมไม่มี ได้1 ล้านละ พวกมันช้าจังวะ หมด ซื้อ4 ล้าน ได้1.6 ล้าน ซื้อ10 ล้านไปเลยเดี๋ยว10 ล้านนี้ก็จะไม่เหลืออะไรนะทุกคนนะ ไปเลย10 ล้าน ไม่เร็วอ่ะ ช้าๆให้มันหมดช้าๆ ดูนะคะซื้อ10 ล้าน จะได้กำไรเท่าไหร่ หรือจะไม่ได้กำไร โอ้โหทุกคนเรา3หมุนแล้ว ได้1.5 ล้านอ๋อเฮ้ยทุกคน ซื้อ10 ล้านนะ ได้1.5 ล้าน ซื้อ10 ล้านนะทุกคน ลดอะไรซื้อ1 ล้านนะ ซื้อ10 ล้านได้1.5 ล้าน ซื้อ10 ล้านได้1.5 ล้านจะจำไว้เลย ว้าว โอ้ โอ้โห 10 ซื้อ1 ล้านได้200,000 ทุกคนเรามี3 ล้านตอนนี้เหลือ9 ล้าน อุ้ย อะไรอะ ซื้อ1 ล้านได้1.4 ล้านแล้ว อะไรเนี่ย เฮ้ย ซื้อ1 ล้านได้1.7 ล้านเอาซื้ออีกล้านหนึ่งอะ อุ้ย หมด เกิดอะไรขึ้นคะ เพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะทุกคนเลย10 ล้านแล้วทุกคนไปดีกว่า โอเคทุกคนไปดูโค้ดกันดีกว่า นี่นะคะทุกคนกด ไอ้ตรง3ขีด <laughs> แล้วก็กดตรงรูปกุญแจนะคะทุกคนใส่รหัสนะคะทุกคน นี่นะคะรหัสก็คือ 4K50BDK5 นะคะทุกคนคือเงิน ได้แล้ว50,000นะคะทุกคนโอเค เฮ้ย น้อยทุกคนซื้อ10 ล้านนะ จะบ้า โอเคทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย เอา